ปาดโถ อยู่คนละแจคนละซุ้ม กลุ่มไผกลุ่มมัน พี่น้องเบิ่งคน อันนี้งานบุญบ้านเนาะ พี้
จานน่ะขึ้นไปล้างไว้เด้อ ยังบ่มีจาน
มื้อนี้แขกคนมาเต็มบ้านเลยจ้า บ้านน้าอัมราเนาะ ผู้กลุ่มยูทูบเบอร์หาสิอยู่หั้นแน่ กลุ่มเขาเจสีเนาะ สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนบ่าย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง กูเห็นมึงน่ะมีแต่อยากว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมึง <laughs> เข้าสู่ช่องสาววันเด้อทุกคน โบ มึงกำลังสิอันนั้นแล้ว มึงกำลังสิเซาเฮ็ดยูทูบแล้วแม่นบ่ นางบ่ค่อยได้ลงคลิปเด้อทุกคน
เดี๋ยวกำลังเฮ็ดโตให้สดใสอยู่
สาเหตุผิดกับผัวเพิ่นว่า หากบ่ฮู้ว่าแม่นความนางอีหลีบ่
หากว่าผิดกับผัวบ่ได้ว่าหลิ้นเด้อพี่น้อง ผิดอีหลี
<laughs> มื้อนี้หาเป็นมื้อที่สองของงานบุญเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อจูดบั้งไฟเด้อจ้า มื้อวานนี้มีหมอลำเรื่อง มื้อนี้หามีวงดนตรีเนาะ แขกคนที่อยู่ด้านนอกก็คือสิหลายๆ จักหน่อย นี่ นี่เนาะ เพราะว่ายามบุญแนวนี้ก็คือกินฟรีข้าวปุ้น ฟรีเครื่องดื่มเนาะทุกคน อันนี้น้ำข้าวปุ้น เบิ่งหม้อน้ำ ข้าวปุ้น 30 โล ตอนนี้ยังเหลือแม่น 5 โลหนึ่งบ่นี่ค่ะเนาะ 5-6 โล เห็นตอนเห็นเท่านี้ อันที่เป็นถังน้ำก้อน ถูก อันนี้จะเป็นเครื่องดื่ม เครื่องดื่มก็สิมีน้ำอัดลม ซัมเมอร์บี้ น้ำสติง นี่ อันนี้สิเป็นเหยื่อข้าวปุ้นเนาะทุกคน ก็แนวว่าบ้านอันยูทูบเบอร์เด้ มาเมื่อเช้าบ่ทันได้มีไผจ้า มา ฉันถือธงอันนี้ เธอเอา เอาจองขึ้นมาดูเฮ้ย แบบฉันเอาไว้หว่างหั้นนั่น แช่จองไว้แล้วอย่ามันเสีย กะแนวว่าบ้านอันคนดังเนาะ คนก็สิมาหลายแหน่จักหน่อย เพราะว่าแขกคนฮู้จักหลาย ระวังฝาหม้อคว่ำ มีเบิดทุกซอกทุกมุมเนาะ มุมใดมีฮ่มก็มีคนมุมนั้น เพราะว่ามันแดด หาบ่อนอยู่ยากทุกคนเอ้ย นี่ อันนี้สิเป็นกลุ่มยูทูบเบอร์จ้า กลุ่มเฮาเองอันนี้ค่ะเนาะ ผู้ทางนั้นกำลังฮีดซิบอยู่ มีแต่เศรษฐีนีทั้งนั้น
สามีเจ้าเอิ้นมาแน่
มา มา เอิ้นต้นมา กินข้าวปุ้นเฮ้ย
เอา ข่าวเลยนะ
มากินข้าวปุ้นน่ะ
เขาสักคนเลย
สิ อุ้ย ระวังฮ้อนจก
เอาออกนะโจ๊กอะไรวะ
สิพาไปหาเบิ่งแต่ละกลุ่มก่อนเด้อพี่เด้อ ข้าวปุ้นอันตูดไปสุเจ้า กันเองจ้า ลงมือโลด โอ้ย อยากให้ได้เห็นเจ้า แล้วเฮาอุตส่าห์ว่าสิลัดเอาเครื่อง
ฉันขอโทษ ฉันขอโทษเยอะๆ
แบบอุตส่าห์ว่าสิบ่ได้ลงไปหั้นนะ กำลังคิดว่าไผในเด้สิมา ได้ ได้ ฮะ
มีแนวปั้นบ่ อยากปั้นก่อน มันคุยกับนางไง
อ๋อ เรายังดาดซี้น
มาแล้ว
เจ๊ เรายังดาดซี้นอยู่
ลืม ตื่นแล้วบ่
อันนี้ก็สิเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเนาะทุกคน แต่ว่านั่งอยู่ตามฮ่มไม้ฮ่มตอก แล้วมันคือสิแบบเย็นเลยเนาะ อันนี้กลุ่มบ้านสีเขียวจ้า นั่งตั้งแต่เฮือนอยู่พุ้น มาพี้อีก อันนี้สิเป็นกลุ่มละบ่าวได้นี่นะ ป๊าด นั่งอยู่บ้านก็ได้ยินเสียงพลุเสียงบั้งไฟค่ะทุกคนเอ้ย เบิ่งสภาพอากาศแบบคือแดดฮ้อนแฮง บ่ต้องไปเบิ่งดอก ฉันว่านะ อยู่นี่แหละ ฉันย้าน เออ
สบายดีจ้า
คลิปเก่านั่นแหละ 4 นาทีแล้วยังบ่ได้จบ แซ่บบ่ลูก เงยมาดู ป้าโถ ย่อยคางแล้ว ป้าโถ <laughs> แดดๆ อันนี้ถืกใจคักเลยกะแลมนะคะเนาะ นี่จ้า บริการฟรีหรือขายนี่ค่ะ
โอ้ย กำลัง ขาย เก็บกำลังแล้ว กินแล้วครับ
เจ๊ใหญ่ใจสปอร์ตมื้อนี้ค่ะ
พอกินแล้วแล้วก็ขายค่ะ
ใจสปอร์ตแฮง บุญบ้านนี่กินฟรี ทั้งข้าวฟรี ทั้งข้าวปุ้น เครื่องดื่ม อาหารการกินฟรีทุกอย่าง แม้แต่กะแลมนะจ๊ะ ป้าโถ บ่แม่นเมาบ่ <laughs> มื้อนี้คือฟรี บ่ได้กินคือกัน ท่านได้ชิม นี่ ป้าโถ เสิร์ฟกะแลมฟรี อากาศมันฮ้อนคัก พี่เอาตัวพี่ ทิพย์เจ้ากินยัง
นี่เราจะกินตัวนี้ เราบ่กินทุเรียน เราบอก
ชอบทิพย์ก็มา มาใกล้ๆ ดู มาใกล้ๆ ดู
น้องมินเหงื่อแตก เหงื่อแตก มาเป็นคนทิ้งไพ่มา
เราก็มาขายบ่นี่นะ เราบ่ฮู้ว่าเฮือนเฮาผลิตกะแลม เห็นคนจุ่ม
ตัก เออ เราถ่ายซิมบ่ตัก
ป้าดโถ พรไซนี่บ่เห็นเลย แต่ซีมอนอยู่นี่นะ อันนี้หมู่ละเบา
ของเราน่ะมันแซ่บ เพิ่นว่ามันคนละรส
สวัสดีค่ะ ว้าว สาวน้อย
แล้วก็จะชิมของหมูของเพิ่นแซ่บค่ะ
โอ้ เบิ่งเฮือนแตกเฮือนแตน พาไปเบิ่งบั้งไฟ
นี่มันคือพ่อมันคักเนาะ
ยังเติมบ่ เติมบ่นะ
โอ้ย แต่เริ่มเป็นตาแซ่บมาอีเลย
ต้องกินของลุงนี่กินแบบว่า ให้คู่ซีแล้วนั่นอร่อย
เราบ่ห่วงย่านแต่เนาะ แดดๆ ตอนนี้ย่านใจเราเอง
เป็นถ่ายลงยูทูบ
<laughs> จ้ะ ໂອ້
ບໍ່ ເຂົາຍັງຖ່າຍຄລິບ
ຢູ່ໃກ້ຊື່ໆ.
ຕູ້ກໍຢູ່ໃນຫັ້ນ ສາຍໄຟກໍຢູ່ໃນຫັ້ນ ນີ້ມັນສຽບ ສຽງເງິນ.
ຄົນທີ່ຢູ່ໃກ້ໆບໍ່ໄດ້ກິນແລ້ວມັນບໍ່ຄິດຢາກເນາະ ຊື່ໆຢູ່ ແນມເຫັນກໍຊື່ໆ.
ເຄີຍໄດ້ກິນແລ້ວເດ້.
ກໍເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ກິນຂະໜາດນັ້ນເດ້ ເຮົາຊື່ໆຢູ່ ເຫັນແລ້ວມັນກໍແບບບໍ່ຢາກ.
ເອີ ນັ້ນແລ້ວ ເຮົາເວົ້າສອງຊັ້ນແບບແອບຕະຫຼາດ ຢູ່ຕະຫຼາດມັນນະ.
ຕອນຂາຍ ເຮັດຂາຍໃໝ່ກໍບໍ່ແມ່ນຊິ ກໍບໍ່ເຄີຍກິນແບບວ່າ ບໍ່ເຄີຍກິນຮອດຫ້າຈອກ 10 ຈອກຈັກເທື່ອເບີ.
ຕະກີ້ເດ້ ບໍ່ແມ່ນເວົ້າເດ້ຕະກີ້ນະ.
ມັນລະລາຍໄປແລ້ວຈ້າ.
ລະລາຍເບິດແລ້ວ.
ຜູ້ໃດມາພຸ້ນ ເບິ່ງແນວກິນຊະນະ ນ້ຳອັດລົມ.
ໝູ່ລົງມືແມ່ເຊຍນະ.
ແມ່ນບໍ່? ຊິນັ່ງຢູ່ໃສລະບັດນີ້? ພາມາທາງນີ້ດີກວ່າ ກະຊິວົນໄປວົນມາຢູ່ນີ້ແຫຼະເດີຈ້າ. ນີ້ ແມ່ຂ້ອຍກຳລັງໂຄ. ສະຫວັດດີຄ່ະ ອັນນີ້ບອສຄ່ະ.
ສະບາຍດີ ອັນນີ້ບອສ ອັນນີ້ອ້າຍບອສ.
ອັນນີ້ອ້າຍບອສບໍ່? ໂອ້ ຄືກັນເປະເລີຍ.
ຄືກັນບໍ່?
ຄື ຮ້ອນ ຊິພາກັນລົງໄປຢູ່ບໍ່? ຜູ້ແລ 5 ໂມງຜູ້ຈັ່ງລົງເນາະປ້າ.
ຍາຍວ່າບໍ່ມີບ່ອນຢືນ ຊິໄປໝົນໃນປ່າບໍ່ຍາຍ?
ເຕັນຫາເຂົາເຮັດໄວ້ໃຫ້ຄົນທີ່ມາອັນນັ້ນ ຄົນທີ່ມາຈູດບັ້ງໄຟຫັ້ນໄດ້ຢູ່ ແຕ່ຄົນທີ່ໄປມັນກໍມີບ່ອນຢູ່ເນາະ. ປາດ ເອົາໂດຣນໄປບິນດູ ຄົນສ່ຳແມງໝີ່ແມງວັນ. ຢ່າລົງໄປເຖາະ ຄັນຢ້ານເປັນລົມ.
ໂອ້ຍ ຍ່າງໃນເດີ່ນນະບໍ່ຢາກວິດ.
ເປັນແນວໃດ ຂຶ້ນຈັກບັ້ງລະບັ້ງໄຟຫະ?
ບໍ່ຂຶ້ນຈັກບັ້ງ ຫ້າຫົກບັ້ງ.
ປາດ ຫາກວ່າຮັບປະກັນ. ປ້າ
ອັນຈູດຈິ້ມໄປຈິ້ມມາ ອັນວ່າບັ້ງອັນນັ້ນເດ້ ມົນໆນະ.
ບັ້ງໄຟຕະໄລບໍ່?
ຂຶ້ນ ບັດອັນນັ້ນນະຂຶ້ນຄູ່ອັນ.
ຫາກເຫັນເຂົາກໍນັ້ນທຸກປີ ບັ້ງໄຟຕະໄລ ພີ່ນ້ອງ. ອີແມ່ບອກວ່າບັ້ງໄຟຫ້າຫົກບັ້ງແລ້ວບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນຈັກບັ້ງ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ຢູ່ໜ້າງານ ແຕ່ວ່າມັນຊິມີຊ່ອງຢູທູບຢູ່ໃນຫັ້ນນະ ຖ້າເບິ່ງຊິເປັນຊ່ອງໃຜ ໜ້າຈະເປັນຊ່ອງໄອ້ກໍຕະແກ້ວຕິເນາະ.
ມັນແຕກ
ລາວຢູ່ໃນງານ
ບາດມັນຕົກລົງແຖວຂ້າງບາດ.
ໂອ້ຍ
ຄວັນກຸບກຸບ ມັນກໍເປັນຕາຢ້ານແຕ່ວ່າ
ຕາຢ້ານ ແລ້ວຄົນຍັງບໍ່ແຕກເມືອອີກ ກຳລັງຖ້າເບິ່ງອີກ.
ໂອ້ຍ ຍາມອອກກັບຍາມເຂົ້າກໍທໍ່ກັນ ຕອນມັນຄວັນມັນແຕກກໍອອກແຕ່ເຕັນແຊ
ອຸ້ຍ ມັນກຳລັງຂຶ້ນ ໄປເບິ່ງກ່ອນ. ຂຶ້ນແລ້ວຈ້າ ພຸ້ນ ເຫັນບໍ່? ຫາກະເຫັນ ອັນນີ້ຫາກະຂຶ້ນບັ້ງແລກຕິເບາະ?
ເພາະວ່າຂ້ອຍມານີ້ເດ້ ແມ່ເຖົ້າມີກັບແມ່ເຖົ້າທອງຖືຄັນລົງສູງ
ຈູດຫ້າຫົກບັ້ງ
ແຕ່ພໍຈະເຂົ້າໃສ່ແຕ່ຄົນນັ້ນເດ້.
ຮະ
ยังแตกจากบ้าง
บั้งไฟแตกอยากใส่คนจนว่าถือ
แตกเบิดสี่หาบัง
ว้าวอะไรก็ได้
ขันลงไปครอบ คันบ่เชื่อก็คือเชื่อแนวตาบ่เห็นหั้นนะเนาะ
แตกของบังใหญ่นะมันแตกมันไพ่มันก็ลูกหรือว่าเฮ้ย
พู้อย่ามาพี่อย่ามาพี่
มันควร
ฟังแล้วเล่าอีแม่ฮะก็ขึ้นมาแต่ย่อเข่า
เอากันหนึ่งเข่าชุกแล้วกันกาไปเบิ่งกับยายทุ่มปลาให้เขาย่อเขา
บ่ได้ปบนะหมอยายไปเบิ่ง
สั่นก็เอาโทรศัพท์ให้ถ่ายคลิปให้นะ
โอ้ยกำลังเต้นยอกๆกับยายรวยบ้างแรก ปั้มเลย
เฮ้ย
แลดเพื่อแลดมัน
รถแห่ช่องข้างนะบ่มีอีได้เชิงอีได้เต้นเฮ้ยย่านตายผู้บังไพ่มันแตกกันดิไพ่สิเต้น
อืม
ไม่ได้ไปเต้นอันเปิดรถแห่ช่องข้างตัวน่ะอาทาง
คนกำลังแห่ไป
ข้างนี้รถแห่ข้างเอานี่ตัวนี้อยู่ข้างนี้
และตอนนี้รถ เจ้าขึ้นมามันบ่ได้เคลื่อนบ่รถนี่นะ
สิเคลื่อนไปใช้
ห้วยบังไฟแตกเลย
บางไพ่สิหาบ้างแตกจนเบิดเนาะ
อ อนิ้วอันรถแห่อันนั้นอยู่คนละ
ได้ยังก็ขึ้นว่าซั่น
ในห้างก็คือบ่ต้องไปอันนั้นไหม
เปิดลัดกัน เฮ้อเราคือขันรถแล้วก็ขึ้นเลยเด้นี่ขึ้นเลย
อีแม่ว่าเข้าไปครอบ
ไปที่ขาลง
เอามึงบอกจะที่เขาจุเพิ่นไปจากอีหยัง
ในห้าง
ไม่ทาท้องก็ไม่ทา
นั่นเด้
เขาจนได้ลงไปจุดทูปบอกแล้วว่าจะไปได้นะจะเมื่อได้นะ
อีลือพื้อเผา
ครอบเจ้าที่ก่อน
เฮ็ดอีหยังอีลือพื้อกดเบิดบ่เบิดซะแบบนี้นะ
เออมันซ่า
เพื่อสิยกขึ้นได้แต่ละบั้ง
เนี่ยมันก็ขึ้นบ้างแรกนี่นะ
เอาก็ยังถือคันลงไปครอบอยู่ห้วยก้นโฉคุณจังได้ขึ้นนี่นั่น
หันเด้
จุดสามบัง
แนวตาบ่เห็นอีกแล้วเจ้า
ปกตินะบางไพ่ลายแบบนั้นเอาขึ้นคู่หางกายขึ้นกายขึ้นเลย ขึ้นดัง
มันเพื่อชิมัด
มันต้องเรียงคิว
จุดนี้เขาโลด
แล้วบ้างนึงนะเห็นบ่เฮ้อเพื่อชิมัดแล้ว
อ้าวก็กลุ่มไผกลุ่มมันก็เอาขึ้นแล้วสิขึ้นหางได้กะ
แต่ว่านี่นะคนกลุ่มเดียวไปหางนั่นหางนี่แนวนี้บ่
ร้อย ร้อย
บ่จัก
มันอยู่เด้ตอนนั้นนะ
ไปเบิ่งนอกนะจะมามัน
ก็เห็นกลุ่มสีจือสีแดงสีเขียวอยู่เอา
ยาย
เบิ่งแม่
หยุด
บ่เว้า
คือบ่ไปขี้เป็ดอยู่น้องพวก
ไปแล้ว
มันดื้อดื้อดื้อบ่ปะ
พุ่นแหละประมาณค่ำๆ 4-5 โมงพู้นเด้อทุกคน
โอ้จะไปกับญาติตอนนี้บ่มีบ่ยืน
จั่งสิไปส่องเบิ่ง
ไปแย่พวกคลายเครื่องแล้วก็เต็มอยู่ อันรถน่ะก็จอดออกมาเขาแต่อยู่พี่ได้ย่างไปเลย
อืม
ไปข้ามแห่งบ่มีบ่อนอยู่
เอา
ไปตอนนี้ก็คือเก่าหั้นแหละ
ไปค่ะ สิไปชนนะแท้กะ
อันตอนนี้ก็บ่มีบ่อนอยู่ข้ามแห่งบ่มีบ่อนอยู่คนแห่งก็มาหลายนั่นนี่
บ่ในคนน่ะยังไปนะบ่ได้แม่แต่เส้นเดียวนะเบิดคู่เส้นนั้นคนเขานะเออ
แม่นบ่
มาเบิดคู่เส้น
เส้นเฮาๆก็มาหลายคือกันบ่
เออเส้นทั้งน้ำมองนะผู้ยังรถมาแต่ชวันปากช่องยังจะ
โอ้ หัวแห่งกะเลิศ
เดินเฮือนไม่แตบน่ะเต็มเบิดรถบ่มีบ่จอด
ป๊าดเขาแฮงย่างมาไกลป้า
แบบไม่ใช่
ตั้งแต่บ้านนาโมงน้อย
ไม่ใช่ว่าเขาในหันนะลูก
แสดงว่าตอนซุมเจ้ามาเราบ่ทันได้มีรถ ตอนนี้คนกำลังเริ่มมาแล้วเพราะว่าคันบ่ายไปแล้วผู้ใดก็เริ่มมาคือซุมเราก็ยังอยากไปตอนค่ำๆโอ้
รถจักรบ่อนจอดขึ้นนี่เต็มแล้วรถจักรนะกะ อันบนรถใหญ่นะกะเบิดแถว
หน้าเวทีก็สิเต็มเรียบร้อยแล้วหน้าเวทีอัน
รถและเต็มรถเขา
วงดนตรีนะ อ๋อ
เข้ากลางแล้วบ่วงดนตรีน่ะ
กลางแล้ว
อันห้านเขาตะกลางแล้วนะเขา
เข้ากลางบ่อนหมอลำเรื่องนะ
โบ
เข้ากลางได้ไส
พี่
นี่ขางหัวลูกแตบพี่
อ๋อในบ่อนเขาหดน้ำไว้เมื่อคืนนี่บ่
เออขางพี่
นะ สิว่าจั่งใดซะเนาะ
มันเป็นจุ่มเต้าแล่นอีตาอันตำรวจเพื่อนผู้นั่งในเต็นท์นะกะ อันแล่นปลาเขาตั้ง มันก็เสียวได้มันแตกเลยเสียมันแตกนะฮะคน
โอเคทุกคนถ้าไปเบิ่งพู้นแหละตอนค่ำๆอัน
โอ้ยสี่หา
หน้างานอีหลีสิเป็นจั่งใดเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะสบายด
หลังจากกันีไป
เขาพาผัดบกไปบาบอก